Ooh, ooh, you get to ban someone.
Your turn to ban.
กูเลยอยากไปแนวมอแล้วว่ามีคนปักทับกูมิด
Five seconds remaining.
เน็ตแม่โดนโยนแน่นอน ช็อตนี้ถ้ากูไปกลาง carry
Ten seconds remaining.
ช็อตนี้ถ้าไปกลางโดนโยนแน่นอนยัดแม่
Five.
ว่าไปนั่นนะ กูไม่รู้กูโกรธกูเลยโกรธกูไม่เข้าใจมันกูกดตัวนี้ทำไม มันดีเว้ยไอ้เหี้ยไอ้ Lone Druid เนี่ยเกมเนี่ยเพราะว่ามันตบปักเป็นเสี่ยวเลยอะมันไม่มี damage ค่าหมีกูเลยมึงดูดิแม่งมี Ranger ยิงตัวหลังนั่นแหละจริงๆถ้ามันเป็นแบบ carry ที่แบบขยับขยับแบบจักอะกูซัดเลย easy แม่งเสือกเป็น Ranger ลูกหมีกูแสบอยู่ เขาซื้อก่อนยังไงกูยังไม่รู้เลย ว่าไปนั่น เนี่ยเขาเรียกว่าสายตัดสายตัดสายตัดดูดิ สองอันอะ จะแบะ ว่าไปนั่น นี่มึงดูตัดทีละสองต้นครับใครอยากให้กูตัดต้นไม้มาดิกูตัดหมดอะถางหญ้าก็ผมถางหญ้ารอแล้วครับ
Thirty seconds.
เอาลูกหมีไปแจกก็สามร้อยได้ปะแอบลักเลาะเลาะเลาะ
The battle begins.
ว่าไปนั่นนะรักไก่มาหนึ่งตัว เย็ดแม่ไม่ช่วยกูด้านบนอ่ะ โอ้โห แม่ง damage ส้นตีนด้วยนี่ว่า เจ็ดแม่ลูกหมีมันตีแรงจังเลย ยี่สิบ damage โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเย็ดแม่ ใจเย็นใจเย็น ทำไมเลือดกูลดเยอะจังวะ ตายไงไอ้สัตว์ แม่งมันรัดมันมันดีนายคลิป
Radiant's courier has been killed.
นี่แหละกูทำเอง เฮ้ยเย็ดแม่มันไม่โปรโวคลิปกูมันต้องให้กูไปรับแทน มึงอยู่ล่างเพื่ออะไรบอกกูทีดิเย็ดแม่สัตว์กูตายตัวเดียวไม่มีใครมาช่วยกูบายแน่เจอกูเกมหน้ายาอ่อนไอสัตว์
Blood, and a point well taken.
แม่ต้องดึงเอง
Yes.
เจ็ดแม่พ่อมึงเล่นไอสัตว์
Sure.
กบหลุนล่างนะ
ใครจะอยู่ก็อยู่เว็บแม่เลนไอสัตว์ปัญญาอ่อน
Hungry.
ว่าไปนั่น แล้วคลิปกูไปไหนหมดนะ
Radiant structure.
อย่าไปขับวิ่งแล้ว
Radiant's courier has been killed.
เอ๊ะแม่งเอาไอ้ดีไก่มาดักตบกูเลยนี่หว่าว่าไปนั่น ใช้คนเดียวหมดอะกูอะไม่แบ่งหรอก
แล้วจะถอย
ตาตายเหมือนกัน
ถอ ถอ ครับสวัสดีครับ
เจ็บแม่เอ้ย แรงจัด
สวยครับ สวยครับ เอาแบบ
สวยครับสวยสวยครับ
เด็กรถเด็กรถ
ไม่สนนะแม่
The enemy's bottom tower has fallen.
กูจนนะเนี่ยกูว่า ใช่กูจนจริงๆด้วย รวยอะแปลกเลยไอ้เหี้ยแม่เหมือนไม่มีซับไอ้เหี้ยยาโลแม่งเล่นอย่างโง่ ราก
รถชน
ราก เหยียดแม่ไม่มีรากกันวับโคตรนานเลย เขาเรียกว่า solo queue
เอาดิเหรอ
มันเห็นมันเห็นมันมีหวัด
ไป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 ลุยลุยลุย
Radiant structures are fortified.
ขวาแล้วคุยอะไรอ่ะ
อะไรมึง ว่าไปนั่น
ใครวะเนี่ยไอ้ดี้เหรอ
เออ
เกลียด
ช่วย carry หน่อยครับช่วย carry หน่อยครับ
เอาไอ้สัตว์
ช่วย carry หน่อยครับช่วย carry หน่อยครับ กำลัง warp ไปกำลัง warp ไป
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยมึงตั้งนานมึงไม่วิ่งให้เพื่อนไว้ไอ้สัตว์ เก็บปักแปดศูนย์แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตัวหยดเยอะไปฮะ เดี๋ยวก็แปดหนึ่ง
มันจะเป็นสิบหนึ่งหรือเปล่า
แปดล่างแปดล่างเดี๋ยวลงไป ไอ้ทอมมึงไปฟาร์มไปสัตว์ไป
มาช่วยมาช่วย
โดน carry โดน ช่วยช่วยช่วย
เอาไม่เอา มาช่วยแครี่
ช่วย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  carry ช่วย carry ช่วย carry
ผมมาช่วย
เอาตัวเยอะๆเอาตัวเยอะๆเอาตัวเยอะๆ
แปดวิแปดวิ
ไอ้เหี้ยมันไม่มาว่ะ
อืม
ไอ้ทอยเหรอ เสียงมันไอ้ทอยเลยอะ
วิ่งไหมครับผมวิ่งได้
วิ่งอะไรวิ่ง
เอาดิแท็กค่าดิ
ว้าว ทีมเวิร์ค
ปักข้างหลังปักข้างหลัง
Your top tower is under attack.
ไม่จริงไม่จริง
ไม่มีบินครับไม่มีบินครับ เฮ้ยโอ้โหโคตรโกงเลยอะ
ว่าไปนั่น
เรื่องดีเกิน
อีกเอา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 อีก
เอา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 
ถ่ายรูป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 
ผมโยนผมโยนผม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายอีกถ่ายอีก
ผมโอ้โหหาที่
เอาอีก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 
เฮ้ยอย่าโลแท็กนี้อย่าโล
ผมก็ตาย ผมก็ตาย
ว่าไปนั่น
ช่วย carry ช่วย carry
เรียนทอดกระดูกมึงไม่ถึงเบอร์ไปฟาร์มก่อนก็ได้หนุ่ม
ช่วย carry ช่วย carry ช่วย carry
เอาโลได้นะ
ได้เลย
เฮ้ยมันมีวาดโอ้โห แยกแมมไม่มีเซนที่วะ
เออปักห้าไม่เสร็จที่วะ
ไอเซนทอร์ไปรอแย่งดิ มันจะไปลงแล้วยี่นั่น
Is under attack.
ว่าไปนั่น
สวย
มามามา
ไอ้แคนซันไอ้แคน
โอ้โน
ไปแย่งโลดิไปแย่งโลดิ
Roshan has fallen to the Dire.
นี่มึงเปลี่ยนชื่อไอ้เหี้ยโคตรเสี่ยว
เฮ้ยแหกคุกไงสารรู้จักเหรอ
Enemy's bottom tower has fallen.
กลางแนวกลาง
วงนี้น่าจะมีหวาดนะเนี่ยมันมีหวาดด้วย
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
กดฮุดกดฮุดได้อยู่ได้อยู่
ครับพี่กดอยู่
มีอะไรปะ
เออไม่มี
มึงทำหน้าที่แค่ตีป้อมดิ
จ้าจ้าจ้า
Enemy's middle tower has fallen. Your middle tower is under attack.
ให้ปักซุยป้อมกลาง ขึ้นเลยไป
The enemy's top tower has
ผมวิ่งไม่ได้
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
กินอะไร
เอาเลยปะล่ะ
Your middle
เอาเลยเดี๋ยวเลย
เอาเลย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 
tower has fallen.
โอ้โหเอาเลยเดียวเลยทีเดียวเลย
อ่ะมึงถ่ายรูปมาแล้วว่าซัดมันดิ
แรงว่ะ
ไม่ไม่มีคลิป
เจ็บว่ะ
เฮ้ยมันติดมา เฮ้ยติดรากติดราก
โอ้ยเจ็บกูเจ็บ
เนี่ยแม่งมี
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
แม่งมีไอ้ส้มที่โกงเกม
Is under attack.
โอ้ผมตันบัสผมตันบัสผมติดบัสโอ้
อุ้ยไปข้างหน้าทัน
Your middle tower
กดเกาะผมกดเกาะ
ไอ้ที่ทำหน้าที่ทำหน้าที่
กำลังกำลัง เดี๋ยวแพ้แปลงหน้าทันแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
tower has fallen. Enemy's top barracks has fallen.
เขาเรียกว่ารุมสกรรม
เอเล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 
เอาให้เอเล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 
เฮ้ยเย็ดแม่เดี๋ยวก็แพ้อีกไอ้สัส
เอเลเอเลเอเล
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูชัวร์กูชัวร์
เซนทอมึงซื่อดิวะ
ไอ้ควายเย็ดแม่เอ็นแม่มึงไอ้สัสมาตรงนี้เจ็ดแม่
สวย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 
มีทีมยากเลยทอ
เล่นดีว่ะ
The enemy's bottom tower has fallen.
ไม่ทันว่ะไปกลับก่อนเลย เฮ้ยมันให้เอ็นเลยใช่ปะไปไปงั้นไป มามามา กูติ๋มกูติ๋ม
เอเลเลเล
ไอ้ speed หกสิบแม่งให้สี่สิบเย็ดแม่หลอกสัส
ได้วะ
อะไรลองลองลอง
ๆไม่มันบอกกูให้หกสิบแม่งบวกจริงสี่สิบแม่งโคตรหลอกเลย
จะไม่ทันเลยเดี๋ยวเขาต่อย
Solo queue แม่งให้สี่สิบไอ้สัตว์ในในนั้นบอกได้ให้หกสิบ ใช่ใช่ แล้วกูเข้มมาขาว สิบนาทีมึงโอ้โหเลี้ยงด้วยตีนเน็ตแม่ยังเงินหนึ่งของทีมโอ้มาย เหี้ยเข้มเข้มจัดจัดซัดป้อมเป็นมากกว่าซัดคนอีกครับ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ก็เพราะว่าพี่นะเข้ม ว่าไปนั่น